บ่หุบ เจ้าไปหยังมานี่
ครับ สวัสดีครับ
ไปไหนมาดาราช่อง คุณย่าสุภาพ
ตั้งเวทีครับหากันแล้ว
ติ
ครับ
เอานั่นเด้ผู้สาวน่ะมาแล้วนั่นสายเปย์นั่นเจ้าไปเปย์ด้วยนั่นเจ้าสิเปย์หยังเจ้าก็เปย์ไปตัวเอาน้องฮักแพงมาแล้วเดี๋ยวให้ บ่แม่นติ ไม่ใช่เหรอ
บ่แม่น
อ๋อหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
ฮักแพงยังไม่มา
อ๋อเจ้าได้หยังกินมื้อนี้
จ้างไปขั้วยังบ่ไปอ่ะ
อืม
ว่าจะไปเบิ่งอยู่คะแนนยังกินเนี่ย
เออ เจ้าก็ไปถามข้าวถามข้าวตัวเจ้าสิเปย์แนวใดเจ้าก็เปย์ไปตัวลองใจนะลองใจเงาะป่าไปลองใจรจนาเบิ่งดู <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นว่าบอกเรามาเปย์ข่อยแหน่พะนะเราเราสิตื่นเต้นบ่พะนะ
ไปไม่บ่
เจ้าทำท่าไปหยอเด้อทำท่าไปหยอ
แม่ป้านี่บ่
เออ
แม่ป้า
<laughs> เลขาข่อยเนาะ เลขาข่อยตัว เจ้าทำสาวดาราลุงลุงดาราโอ้ยเสียงดีเด้มื้อคืนให้ไปออดิชั่นนำหนุ่มโจหนุ่มโจว่าอั่นป๋อมแปมกับปันปันอย่าป่วยเด้อพะนะว่า <laughs> ป๋อมแปมกับปันปันอย่าป่วยเด้อพะนะ <laughs> โอ้เราเป็นนักร้องอันอ่าเราเป็นนักร้องอันประกวดพุ่นเด้เราร้องเพลงดีเด้ เออ เสียงเสียงเราดีอยู่เด้
เอาเลขาแม่น่ะ
เออเลขาแม่น่ะบ่ธรรมดาเด้ เจ้าก็ไปย่อย่องแล้วตัวยังแล้วย่องขึ้นอยู่เด้ล่ะ
อ่า
<laughs> ว่าแต่สายเปย์ <laughs> เจ้าเปย์ไปเจ้าเปย์ไปรถเจ้าอะ
เวลาคนจักคนบ่ว่าได้ไดเนี่ย
ฮะ เปย์ไปรถน่ะนะ
เวลา
ค่างวดน่ะนะ
แต่เพิ่นยังบ่ว่าได้ไดเด้อ
หมายถึงจั่งใด
บ่ฝากเงินไปให้เพิ่นเปนั่น
ไผล่ะ
บ่หลานผม
อย่าบอกเด้อว่าไปเปย์ผู้สาวอีกอะ เจ้ามาเปย์เลขาข่อยนี่มา <laughs> จั่งสิได้หัว <laughs> ถ้าไปฟังว่าเออ เออคือได้ยินว่าเสียงดีแท้คือได้ยินว่าร้องเพลงดีแท้อยากฟังจั่งซั้นจั่งซี้ก็เจ้าก็ทำท่าไปเย้ยแหน่ตั่ว ทำท่าไปเย้ยเย้ยผู้สาวเนาะ
เพิ่นชื่อหยังเลขา
ทำท่าไปซื้อ ฮะ
เลขาแม่ชื่อหยังก่อน
ชื่อลุงสาวลุงดาราลุง
ลุงนภา
ลุงนภา <laughs> บ่แม่นบ่แม่นลุงนภาดาราลุง
ลุงนภาฟ้าแวบๆอ๋อ
ดาราลุงอืมโอ้นางบ่ธรรมดาเด้อ แต่งสูทปานวัยรุ่นพู้นเดะนั่นอืม
ไม่
ชวนไปลองชวนไปกินข้าวเด้อเฮ้ยออกไปนอกไปไปไปกินข้าวสิพาไปเลี้ยงว่าจั่งซี้ทำท่าเด้อ <laughs> เดี๋ยวอำนาจ
สั่นอยู่ ยันสั่นอยู่
ฮะ
ยันสั่นอยู่
เออ <laughs> อำนาจก็สิว่าโอ้บ่ธรรมดาตั่วนี่พ่อใหญ่ยิ้มก็สิว่า <laughs> คือได้ยินข่าวว่าลูกน้องเพิ่นติดติดทหารติ ไอ้ไอ้เมฆอะน่ะ
นิทานพัดสอง
แม่งทหารผลัดสองเลยติทหารเกณฑ์ผลัดสองไม่ใช่ทหารเกณฑ์ทหารอะไรนะ ทหารอากาศ เออทหารอากาศบ่แม่นทหารเกณฑ์
อากาศ ทหารอากาศพัดสอง
เออ โอ้ ขาดไปแล้วขาดไปแล้วลูกน้องขาดไปแล้วผู้หนึ่งอีกแล้วป๋าอำนาจ
ผมคนแล้วเดินที่กล่าวไป
อืม เออครัวอยู่ทางไหน ทางไหนครัวครัวยายนุ้ยอะได้อะไรกินวันนี้น่ะ
ยังมาจ้าง
ฮะ
ยังมาจ้าง
เจ้าเฮ็ดงานแล้วไปนี่
แล้วครับน้ำเป็นเมืองพ่อ
แล้วไปแล้วติ เจ๊กวนไปไสคือบ่เห็นเจ๊กวนเจ๊โฮม
ก่อนวิภา
ได้แล่นไม้แล่นไหลบ่ซุมื้อนี่ <laughs> เจ้าไปดูเจ้าไปดูทำท่าเย้ยดูโอ้ยอยากกินน้ำเย็นๆว่าจั่งซี้เด้ออยากกินน้ำเย็นๆสิมาเหมาทำท่าดูฮะ
ดูดูอยู่
<laughs> ครับทำท่าไปเย้ยดู <laughs>
เอาอย่างนี้อ่ะ ขั้วทั้งหลายขั้ว
อืมครัวอยู่ทางพุ่นครัวอยู่ทางพุ่นพะนะเออครัวอยู่ทางพุ่นว่าซั่นคุณนายแม่เพิ่งมาถึงพี่น้องค่ะมาหามาเหอกันนั่งอยู่นี่ล่ะเฮ็ดคลิปอยู่นี่ล่ะตาลายลายตาหลายให้
มันคลิปหลายต้องลบถิ้มซุมื้อ
มันหลายโพดติ
แม่น เดี๋ยวมันสิลงผิด
คันมันคันมันซ้ำกันก็เร็วลบ
แม่นครับ บ่ บางเทื่อเรา เราเวลาเราฟ้าวเราไปหาคลิปมัน มันหาบ่เห็นนะครับ
เออ
ลบถิ้มไปซุมื้อซุมื้อ
เออของแม่ของแม่คันติดลิขสิทธิ์แม่ก็ลบถิ้มตั่วลบ
ผมลบซุมื้อเลยครับ เพราะว่าในเครื่องนี่มันเอาไว้บ่ได้ดอกครับ เพราะว่าบางเทื่อเราเฮ็ดงานเนาะ
อืม
เราฟ้าวจั่งซี้ไปกดผิดหม้องมันซวยอีก
อืมนี่แหละจั่งหมู่เจ้าก็ยังว่าเนี่ยอันข้อยนี่ติผู้เฒ่านี่แหมข้อยผู้เฒ่านี่ข้อยแฮ่งปวดหัวตั่ว
เก็บไว้แต่เฉพาะตัวที่ว่า เออ คันว่ามันสำคัญที่เราสิอันนี้แหม
จักอันใดสำคัญบ่สำคัญแหล้วก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิไปไลฟ์สดแล้วบัดนี้
ไปไลฟ์สดไสหน้าเวทีบ่
ครับผม
อ๋อไปลงยามใดบัดนี้
ก็ช่วงสักพักหนึ่งอยู่
ไลฟ์สดหน้าเวทีเดี๋ยวต้องออกไปส่องหน้าเวทีใช่ไหมเดี๋ยวคุณนายแม่ก็จะออกไปส่องหน้าเวทีเหมือนกันพอได้ยืดขายืดแข้งแอดมินก็ไปถ่ายทางนั้นเจ้าของก็ต้องไปจักสองสามคลิปตั่วพอได้ยืดขายืดแข้ง <laughs> นั่งแต่อยู่ในรถตู้ขากระจังหมดล่ะคุณแม่ก็เดินก็ย่างแหน่ตั่วย่างเดินเพลินยาย
อ้าย แม่กินข้าวยังครับ
ยังเลยครับมื้อแลง
แล้วแล้วบัดนี้ ลบ
แม่ซื้อแม่ซื้อปลาตองมาห้าสิบบาทก็สิมาคนๆลวกๆๆๆแล้วสิลาบ
ครับ ได้ปลาตองมาลาบ
ครับ
มื้อ มื้อนี้แม่ก็
ที่เขาเจ้าขูดเอาเนื้อมันน่ะนะ
เข้าบ้านมาคือกัน
เข้าบ้าน
อยู่ใกล้ใกล้บ้าน มื้ออื่นก็ใกล้บ่ไกลว่าแม่เนาะ
มื้ออื่นเราต้องไปงานปู่เด้อาจารย์สนชัยผู้บ้านไผ่เด้งานวันเกิดเพิ่น
อ๋อ กลางวัน
ครูบาอาจารย์เราต้องไปคารวะ
กลางวันก่อนเนาะ อ๋อ ครับ
ไปทำพิธีนำเพิ่นอ่าหลังหลังจากเรากลับไปนี่เราก็ไปอาบน้ำอาบในแล้วก็เราก็เตรียมตั้งท่าไปก็สองโมงสามโมงพู้นล่ะไปฮอด
ครับ
ทำพิธีเข้าพิธีนำเพิ่นนั่นตั่วเพิ่นก็สิมีสิ่งดีๆให้ทุกอย่างทุกปีนั่นแหละ
ครับผม
ทุกปีท่านก็ทำทุกปีนั่นแหละ
ปู่สนชัย
ใช่ ๆ
วันที่ ของวันที่หกทุกปี
ของวันที่ หก ทุกปี แล้วก็
ครับ
ช่วงเทศกาลวันที่ สิบสาม สิบสอง สิบสี่ สิบสาม อ่า ท่านก็จะมาร่วมพิธี พาเรานี่เอาพระลงแล้วก็รดน้ำดำหัว
คือ คือเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะ
ค่ะ
การที่ว่า การที่เราเคารพครูบาอาจารย์นี่
อืม
แม่นจั่งใดก็บ่ผิดครับ
ฮ้วย
คือ
ก็ถือว่า
ผมนี่บ่ บ่เคยว่าสิถิ้มเลยเดะครูบาอาจารย์ตั้งแต่
อือฮ้วย ผู้ใดหลุยครูบาอาจารย์ก็ผู้นั้นก็บ่เจริญแหล้ว
แม่น ผมจำได้เลยตั้งแต่ผมเรียน อ ป. หนึ่ง อนุบาลมานี่ ผม ผมสิจำได้คุณครูไว้นะว่าผู้ใดผู้ใดแหน่จั่งซี้นะครับ
ครับ
คือ
เฮ็ดหยังก็ต้องมีครูบาอาจารย์เดะ
แม่นครับครูบาอาจารย์คนแรกก็คือพ่อกับแม่
เพิ่น แม่นแม่น แม่น แม่น อ่า เพิ่นก็สิ อ่า เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษา
ครับ <chuckles>
คือเราก็นับถือเพิ่นมาแต่หลายปีแล้วล่ะ
ครับผม
อ่า อาจารย์สนชัย สมบูรณ์ แล้วก็ทุกปี งานทุกปีเราก็ต้องไปทุกปี ไปเข้าพิธีกับท่าน
ครับ ครับผม
เพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาหยัง ก็พาทำสิ่งที่มันดีดีน่ะ เราก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น พาลูกน้องไป
แม่นครับ ครับผม
เราก็ได้ดีได้มีอยู่มีกินเท่าซุมื้อก็ญ้อนว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
มีที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เราก็นับถือเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์
ครับผม
เราก็ เพิ่นก็สิได้แนะแนวเราว่า เออ เฮ็ดประมาณนี้ เฮ็ดจั่งใด เราก็เป็น ได้ปรึกษาหารือกับเพิ่น มีหยังเราก็ปรึกษากับเพิ่นตลอด
ครับผม
มันก็เลยเพิ่นก็มีสิ่งดีดีมาบอกมาต้อนมา อ่า เตือนเรา มาตักมาเตือนเรา
ครับ
ให้เฮ็ดจั่งซี้เด้อ ประมาณนี้เด้อ ก็ถือว่าเพิ่นเป็นผู้อาวุโส แล้วก็เพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์ เอ่อ สิ่งที่ไม่ ไม่ควรเชื่อก็เชื่อจั่งซี้นะ
ครับ
เพิ่นก็สิมีปู่ มี อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ มาอยู่นำเพิ่น เอ่อ เป็นเทพ
ครับ
เพิ่นสิเป็นเทพมาอยู่นำเพิ่น สิงร่างเพิ่น บัดนี้
ตาม ตามความคิดของผม ผม ผมเชื่อ
ฮะ
เจ้าของ
ผมเชื่อในเรื่องนี้
อ้าว ใครไม่เชื่อก็ตามแต่นะจ๊ะ
ผม ผมเชื่อในเรื่องนี้เพราะว่า
อีกุ้งมึงเชื่อไหม
แม่มันมีกรณีอย่างหนึ่งนะ
หือ
ซุ่มบ่เสื้อซุ่มบ่ลซุ่มบ่ได้ลบบ่ได้ลบหลู่แต่บ่นับถือ
เออ เออ
พวกนั้นนะ
ผมเชื่อในเรื่องนี้เพราะว่า
อันนั้นก็แล้วแต่
เออแล้วแต่เขา
แล้วแต่เขา
นับถือ
เพราะว่าผมก็เคยแบบ ผมก็เคยเรียนเคยหยังมาแบบนี้ครับแม่นครับ
คนที่ไม่เชื่อไม่ถือก็แล้วแต่ อันนี้อยู่ที่การการกระทำใช่
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แล้วแต่
เราไป
แล้วแต่ค่ะ
อันนี้เพิ่นบ่ได้
อืม ๆ ๆ เราก็เอาตามนั้นล่ะ มื้ออื่นฮอดเวลาเราก็พากันไป
ครับ
เอ่อ คันว่าผู้ใดอยู่ อ่า ในสังกัด อยู่ สังกัดอยู่ในทีมงานสาวน้อยก็คือไปหั้นล่ะ ไปให้เพิ่นทำพิธี เพิ่นก็สิพาเฮ็ดสิ่งดีดี มันก็สิมีสิ่งดีดี สิ่ง อ่า เจริญ ให้มันก็สิเจริญก้าวหน้าต่อไปก็สิมีแต่แนวดีดีหั้นล่ะ เราก็นับถือเพิ่นไป เฮ็ดไป อยู่ได้ซุมื้อนี้ก็ญ้อนก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ คุณพระคุณเจ้า คุณบิ บิดามารดาเนาะ
ครับผม
คุณครูบาอาจารย์ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่ำนี้ล่ะ เราไปไสมาไสเราก็อยู่รอดปลอดภัย
ครับ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ <laughs> เอาโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มมาฮอดหัวแต่มาฮอดค่ะพี่น้องค่ะ คุณนายแม่เพิ่งมาถึงนะจ๊ะเดี๋ยวจักหน่อยก็สิพาย่างไปเบิ่งทางครัวค่ะว่าเพิ่นสิได้หยังกิน ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย